โรงแรมบ้านนาคามินยินดีต้อนรับนะครับ โรงแรมบ้านนาคามิน อยู่ที่หมู่ 10 ตำบลเมืองแคน อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศอยู่ในโรงแรมนะครับ ห้องแอร์ทุกห้อง อากาศร่มรื่นและก็เย็นสบาย ตรงนี้จะเป็นกังหันลม ไว้ประดับโรงแรมรีสอร์ทนะครับ ต้นทุเรียนและมีต้นมะพร้าวด้วย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม มีป้ายบอกสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดสุวรรณหงษ์ 29 กิโล หรือน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ 118 กิโล หรือน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ อยู่ที่อำเภอขุนหาญ มาพักที่อำเภอราศีแล้วก็เดินทางต่อไปเที่ยวได้ ส่วนสถานที่ใกล้ๆบ้านเราก็จะมีนะครับ วัดบ้านด่าน วัดบ้านด่านหลวงพ่อทองไปกราบไหว้ได้นะครับ หรือวัดป่าบ้านยางก็มีนะครับ เข้าไปกราบไหว้พระธาตุ ร่วมทำบุญก็ได้ ตรงนี้จะเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม ต้นทุเรียนสวยมาก ติดต่อห้องพักได้นะครับ 0811205709 0811205709 คุณสมจิต เป็นผู้รับโทรศัพท์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลมพัดตลอดสังเกตกังหันลมได้นะครับ ว่าบรรยากาศร่มรื่นและมีลมพัดตลอดนะครับ ครับกังหันลมจะหมุนอย่างนี้ครับ มีลมพัดตลอดเวลา ไม่ร้อนนะครับ เย็น ห้องพักก็สวยด้านในครับ แต่พอดีเปิดเข้าไม่ได้ล็อกกุญแจ น่าอยู่นะครับ บรรยากาศเงียบสงบ มีที่นั่งเล่นด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ 0811205709